Cheeky Ghost Girl เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบ อัปเดตแล้วนะครับ แนะนำให้เริ่มเล่นใหม่นะครับ ผู้พัฒนาเขาย้ำมาว่าควรจะเริ่มเล่นใหม่เพราะว่าเกมได้ทำการปรับเปลี่ยนหลากหลายจริงๆ เพื่อประสบการณ์ที่ดีกว่าควรจะเริ่มเล่นใหม่นะครับ และบอกเลยนะครับว่ารอบนี้ฮะจัดกันมาแบบเบิ่มๆครับ คอนเทนต์ที่ได้ครับไม่กักเลยนะ อย่างแรกครับ เขาได้ทำการเพิ่ม map ใหม่นะเป็น map ย่อยในฉากของ city นะครับ map แรกฮะร้านจำหน่ายกีตาร์นะครับเอาไว้อัปเกรดกีตาร์และเล่นมินิเกมเพื่อเพิ่ม mana นั่นเองครับ map ที่สองครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์ช่างภาพเอาไว้อัปเกรดกล้องถ่ายรูปนะครับผมและ map ต่อไปครับร้านค้าของขลังของลุงเหนียวนะใครไม่อยากโดนตอกตูดเนี่ยควรจะมาซื้อของขลังไว้ติดตัวกับลุงเหนียวนะครับและ map ต่อไปครับบ้านร้างนั่นเองฮะเอาไว้สุ่มกล่องพัสดุสีดำนะครับและ map สุดท้ายครับร้านค้ากลางคืนเอาไว้ขาย เอ็ม พี นะและเราสามารถเอา เอ็ม พี ไปแลกเป็นเงินได้เช่นกันนะครับในด้านของตัวละครใหม่ก็ถูกเพิ่มมาด้วยกันสามตัวนะครับท่านแรกครับน้องพลอยนะเป็นคุณครูสอนดนตรีสุดสวยหน้าอกหน้าใจแบบเบิ่มๆคลือๆเลยนะครับท่านต่อไปครับน้องอันดานะครับเป็นสาวน้อยน่ารักตัวเล็กไซส์มินิผู้ชื่นชอบในการแต่งตัวคอสเพลย์ใครเป็นสายอนิโมะอยากตอกสาวนักคอสเพลย์เนี่ยจัดไปนะครับและตัวละครสุดท้ายครับผีจีนอาหมวยนะครับเรียกสั้นๆว่าผีน้องหมวยก็ได้นะน่ารักดีนะครับผีตัวนี้ครับเขาเฝ้าศาลเจ้าที่ถูกแก๊งจีนเทาลืมเอาไว้นะเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างเฟี้ยวน่าสนใจมากครับและนอกจากตัวละครใหม่ฮะเขาได้ทำการเพิ่มเติมเรื่องราวในอัปเดตนี้มาเยอะพอสมควรนะเป็นจำนวนทั้งหมด ยี่สิบบทด้วยกันตัวละครแรกที่ถูกเพิ่มเนื้อเรื่องเข้ามาครับน้องมะลินะครับถูกเพิ่มมาทั้งหมดห้าบทด้วยกันนะโคตรเยอะเลยนะคุณนายละออเนี่ยก็โดนเพิ่มมาเหมือนกันครับห้าบทนะสองตัวนี้คือแบบได้แบบเบิ่มๆห้าบทด้วยกันนะครับต่อไปครับน้องยิปโซนะครับแม่หมอนั่นเองนะแม่หมอก็ได้มาหนึ่งบทนะครับน้องพลอยกับน้องอันดาเนี่ยก็ได้มาคนละสี่บทนะครับน้ำหนึ่งเนี่ยได้มาหนึ่งบทนะครับพีอาร์หมวยตัวนี้ได้มาทั้งหมดสามบทครับโอ้โหเฟี้ยวเลยรวมไปทั้งหมดยี่สิบบทนะครับนอกจากนั้นนะครับเขาได้ทำการเพิ่มมินิเกมเข้ามาใหม่นะเป็นการเล่นกีตาร์โปร่งเล่นกีตาร์ไฟฟ้าและเล่นเกมเลียนแบบท่าทางนะครับในด้านของระบบไรเดอร์ส่งของนะก็ได้ทำการเพิ่มระบบสุ่มกล่องดำสุ่มกล่องเหลืองในด้านของระบบเล่นกีตาร์และกล้องเนี่ยก็ถูก rework ใหม่หมดเลยอย่างที่พูดไปข้างต้นนะครับการเล่นกีตาร์เนี่ยก็เพิ่ม เอ็ม พี และสามารถอัปเกรดได้นะเราสามารถไปอัปเกรดสายแจ็คเอฟเฟกต่างๆนานานะครับในด้านของกล้องเนี่ยเขาก็ได้ทำการเพิ่มเงื่อนไขใหม่ในการเล่นนะนั่นคือการที่เราจำเป็นต้องใช้ เอส ดี card หนึ่งอันถึงจะสามารถถ่ายรูปได้เมื่อก่อนเนี่ยคือเข้าไปถ่ายก็คือจบได้เงินเลยนะรอบนี้ครับมีเงื่อนไขเข้ามาก็ต้องมี เอส ดี card หนึ่งอันเนี่ยถ่ายได้สูงสุด ยี่สิบ รูปนะครับและเราสามารถเคลียร์เมมได้เนาะนอกจากนั้นนะครับในด้านของกล้องเนี่ยเราสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ได้เหมือนกับกีตาร์นะครับเช่นเลนส์กล้องและก็การ์ดนะครับบอกเลยนะครับว่าในอัปเดตนี้เนี่ยเขาไม่กักจริงๆนะทางผู้พัฒนาได้ฝากมาบอกว่าอัปเดตนี้เนี่ยที่ใส่ให้เบิ่มๆเนี่ยอยากจะให้เป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับทุกคนที่คอยสนับสนุนเขามาโดยตลอดนะครับและทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้ฝากขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่คอยสนับสนุนกันมานะครับและอัปเดตเฟี้ยวๆที่เขาให้มาเนี่ยเขายังใจดีให้สูตรโกงมาด้วยนะในด้านของโค้ดประจำ patch นี้ก็คือ supercowboi นะสามารถใส่เข้าไปเลยคุณจะได้เงินทั้งหมด สามพัน บาท และมานาอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเอาไปใส่เพื่อเพิ่มความเฟี้ยวเล่นง่ายๆกันไปเลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอัปเดตครั้งนี้นะใครสนใจอยากเล่นเข้าไปที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเอาไปโหลดกันแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับเกมคนไทยด้วยกันเนาะสำหรับวันนี้ครับคาวบอยขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ